หลายคนที่ติดตามช่องมานานผมก็เคยวิเคราะห์เรื่องของที่ดินของจีนนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นนะครับ เรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาฟ้องจีนนะเรื่องปกปิดข้อมูลสถานการณ์โควิด -19 จากนั้นเนี่ยศาลตัดสินให้จีนแพ้นะครับเพราะจีนไม่ได้มาขึ้นศาลที่สหรัฐ แล้วมีค่าปรับเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ไปจ่ายก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ยอมรับนึกออกปะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไปยึดที่ดินเอามาชำระหนี้ประเด็นก็คือ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีคนวิเคราะห์มากมายว่าพื้นที่ที่จีนซื้อเนี่ยมันไปใกล้กับสถาน กับฐานทัพ มันเป็นตำแหน่งแบบใกล้กับฐานทัพแต่จีนเนี่ยซื้อที่ดินที่สหรัฐอเมริกาไว้ทำฟาร์มนะครับ จีนเองยังคงพึ่งพาการนำเข้าของถั่วเหลืองจากสหรัฐอเมริกาเข้าประเทศนะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนำเข้าส่งออกถั่วเหลืองเยอะมากนะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยจีนก็ประกาศทันทีหลังจากมีการประชุมของทางพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็ผู้บริหารของประเทศก็ออกมาบอกเลยว่าเดี๋ยวฉันจะไม่นำเข้าอะไรละ ก็คือปลูกเองค่ะเป็นประเทศเกษตรกรรม advance ขึ้นไปเลยซึ่งจีนทำได้อยู่แล้วชีลดไงชีก็มีพลังอำนาจของชีอยู่ ทีนี้มันก็มีประเด็นเหมือนที่ผมพูดเนาะว่า มันไม่ต่างอะไรกับตอนที่รัสเซียโดนคว่ำบาตรจากทางสหรัฐอเมริกาสมัยโจไบเดน คือตอนนั้นน่ะ ทุกคนจะรู้เลยว่าหลังจากที่โดนยึดเงินจำนวนมหาศาลรัสเซียโดนยึดเงินนะ ก็ยึดโดยอเมริกายึดนี่แหละยึดหมดเลย อีเศรษฐีในรัสเซียโดนยึดเงินฉ่ำหน้ามืดงงกันเป็นแถว แต่ว่าโดนยึดไปแล้วนะคะทำให้ รัสเซียเนี่ยกว้านซื้อทองมากักตุน เป็นจำนวนมากและสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นเดียวกับจีนโดยจีนเองก็ตุนทองอยู่เรื่อยๆนะครับและล่าสุดก็คือเทดอลลาร์ทิ้งหมด แล้วไปซื้อทองกลับมาแทน แล้วถ้าโดนยึดที่อีกหรือมีกระแสต่อต้านแบบนี้อีกเนี่ย อันนี้มันเริ่มมีเป็นกระแสแล้วก็บอก China must not own a single acre of American farmland คือ China ประเทศจีนไม่ควรจะมีสัก1เอเคอร์เลย อะไรอย่างนี้เป็นกระแสอะไรแบบนั้นไปซึ่งมันก็ทำให้สถานการณ์ระหว่างความสัมพันธ์ของ จีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเลวร้ายลงไปเรื่อยๆก็จะทำให้หนุนนะคะสินทรัพย์มั่นคง ต่อมาเพราะว่ามันจะเป็นการแบบ ตุนทองแหละเทระบายดอลลาร์ทิ้งอะไรต่างๆแล้วก็ยังมีเรื่องของการเดินทางของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาเพื่อพูดคุยกันต่างๆถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเดี๋ยว ผมพูดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันที่ทาง นายกรัฐมนตรีอันวาเนี่ยจะเดินทางมาที่ประเทศไทย อ่ะอันนั้นก็น่าสนใจ